สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในต้นปีนี้นะครับเราก็จะมาเปิดหัวนะครับเรื่องของการรีวิวนะครับ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีคำถามมาหลายวันแล้วอะนะครับผม แต่ว่าก็เอาไว้มาทำเป็นคลิปปีใหม่พอดีเลยนะครับ เพราะว่าก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับในเรื่องนี้นะก็คือว่าเรื่องของ macbook นั่นเองนะครับ ว่าซื้อ MacBook Pro หรือว่า MacBook M one Pro M one Max เนี่ยนะครับราคา หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยกลับไปซื้อคอมประกอบนะครับราคา หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยเอามาทำงานตัดต่อกราฟิกดีไซน์ต่างๆเนี่ยนะครับอันไหนคุ้มค่าแล้วก็ดีกว่ากันนะครับผมวันนี้เราจะไม่ได้มาเป็นผล test เนาะแต่ว่าถ้าเกิดร้านอุปกรณ์คอมร้านไหนนะอยากจะ support เรื่องของตรงนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็เราก็จะมีผล test ให้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีสปอนเซอร์คือเราก็จะไม่มีผล test นะครับแต่ว่าคอมเนี่ยคอมประกอบราคา หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับก็คือมีเพื่อนผมเนี่ยประกอบนะครับประกอบรุ่นล่าสุดเลยนะครับรุ่นที่แบบการ์ดจอมันยังแพงอยู่อ่ะเออนะครับผมก็ราคาตอนนั้นประกอบมา เจ็ดหมื่น เกินมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ M one Pro กับ M one Max เนี่ยนะครับเราก็เคยได้เล่นกันมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพอะไรเงี้ยเราก็ศึกษามาเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย feeling ในการเล่นเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับคือจะใช้คำว่าเล่นเกมก็ไม่ได้เพราะว่า M one มันเล่นเกมไม่ได้นะครับเล่นได้แต่ Dota ก็ไม่นับว่าเล่นแล้วกันนะครับผมเอาใช้ในเรื่องของการทำงานโซเชียลมีเดียต่างๆเน้นเป็นหลักนะครับว่าตัวไหนดีกันนะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันครับโอเคก็มาพูดถึงในเรื่องของการทำงานก่อนแล้วกันนะมันก็จะมีการทำงานในฝั่งของ Editor นะครับ Graphic Design นะฮะแล้วก็อย่างเกรดสีนะครับก็จะเป็นเทือกๆนี้นะครับแล้วก็มีพวกทำงานเช่นแต่งรูปนะงานเบาๆนะครับแต่งรูปแล้วก็การใช้ Photoshop นะครับทำอินโฟกราฟิกอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโซนงานเบานะครับจะมีทั้งโซนงานหนักและก็โซนงานเบาซึ่งเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโซนงานเบากันก่อนเลยแล้วกันโซนงานเบานะครับถามว่าตัวไหนเนี่ยคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมจะให้ MacBook Pro M one คุ้มค่ากว่านะครับถามว่าทำไมนะฮะคือด้วยความที่ว่างานสายอินโฟกราฟิกนะครับหรือว่างานสายแต่งรูปเนี่ยนะฮะคือเขาต้องมีการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับอ่ะอย่างช่างภาพเนาะช่างภาพถ้าเป็นสตูดิโอหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีงานแบบว่าต่อกันเยอะมากแล้วก็ต้องไปออกสถานที่นะครับอย่างที่ผมเคยไปฝึกงานนะครับก็สมมตินะวันจันทร์เนี่ยไป ขอนแก่นนะครับ วันอังคารเนี่ยก็ต้องไปแบบชัยภูมิไปแบบจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ซึ่งมันต้องมีการเดินทางตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ macbook เนี่ยนะครับมันก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่ากับการที่จะทำงานสายนี้นะครับ แล้วก็อินโฟกราฟิกเนี่ยนะครับคือพวกทำทำเทคทำโปสเตอร์ทำอะไรเงี้ยนะครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะต้องออกไปทำงานกับกับทีมงานของเขานะครับ ต้องไป brainstorm อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น macbook อ่ะก็จะตอบโจทย์กว่าเพราะหนึ่งแหละมันเคลื่อนที่ง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ ง่ายกว่าคอมพิวเตอร์เยอะ สอง คือในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยนะครับเรื่องของหน้าจอเนี่ยนะครับผมก็ยังให้ M1 Pro เนี่ยหน้าจอดีกว่าคอมประกอบแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าง สาม เลยก็คือว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยนะครับ ความแรงเนี่ยก็ถือว่ากินขาดอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัว M1 Pro แล้วก็ M1 Max นะครับยิ่ง M1 Max เนี่ยโอ้โหยิ่งกินขาดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสายงานกราฟิก สายงานแต่งภาพเฉยๆเนี่ยจริงๆ M1 Pro ก็ก็เพียงพอแล้วนะนะครับไม่ต้องไปถึงขั้น M1 Max เอาตังส่วนต่างเนี่ยนะครับไปซื้อพวกเอ่อ dongle นะครับซื้อพวก Magic Mouse อ่า Magic Keyboard Stand อะไรเงี้ยนะครับอะไรพวกนั้นดีกว่านะครับผมเพราะว่า MacBook เนี่ยใครที่เคยใช้เนี่ยจะรู้กันดีว่ามันไม่จบแค่ซื้อ MacBook แล้วจบนะครับมันจะต้องซื้อแบบพวกเคสซื้อเมาส์ซื้ออะไรเงี้ยมันจะมีพวกอ่า option เสริมนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถเอาส่วนต่างที่เราไม่ได้ซื้อ M1 Max เนี่ยไปซื้อได้นะครับอ่าแล้วก็สายงานหนักนะครับสายงานหนักอย่างเช่น การตัดต่อวิดีโอนะครับอ่าการเกรดสี colorist นะครับผมหรือว่าจะเป็น graphic design นะครับที่จะต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ CPU เอย RAM เอยการ์ดจอเอยเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยผมจะเชียร์ไปทางคอมใหญ่มากกว่านะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถามว่าทำไมถึงเชียร์ไปคอมใหญ่นะครับอย่างแรกเลยว่างบ เจ็ดหมื่น เนี่ยถ้าเราประกอบดีๆนะสเปคคือเน้นตัดต่อเลยเนี่ยนะครับเราจะได้สเปคที่ดีกว่า MacBook นะครับสองคือว่าเรื่องของการทำงานสายงาน Editor เนี่ยหรือว่าจะเป็นสายงาน graphic design เนี่ยส่วนมากแล้วนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะทำงานอยู่กับที่เป็น station หรือว่าเป็น work from home อะไรก็ว่ากันไปนั่งออฟฟิศนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นไม่ค่อยได้เคลื่อนที่นะครับ graphic design อาจจะมีบ้างนะครับในการเคลื่อนที่ทำงานแต่ว่า Editor เนี่ยนะครับส่วนมากแล้วทำงานอยู่บ้านกันนะฮะเพราะว่าโดยปกติแล้วใน Editor เนี่ยส่วนมากจะถ้าสมมติว่าถ้าเป็นกองกองถ่ายหนังเนาะหรือว่ายูทูบเบอร์อะไรเงี้ย Editor จะเป็นตำแหน่งหลักๆเลยที่ที่จะต้องทำงานอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านนะครับแล้วก็มีส่วนน้อยที่ได้ไปออกกองกับคนอื่นบ้างนะเพราะส่วนมากแล้ว workflow ของแบบยูทูบเบอร์หรือว่าทำหนังอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือหน้างานจะเป็นแบบตากล้องแล้วก็ตัวพิธีกรนะครับถ่ายมาปั๊บปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็ส่งไฟล์ผ่าน Drive นะครับหรือว่าเอา เอส ดี card ผ่านผ่านมาอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นงานแล้วก็ editor ก็จะรอตัดต่ออยู่ที่บ้านนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อคอมใหญ่อะนะครับงบ เจ็ดหมื่น นะเราสามารถเอาเอางบเนี้ยสามารถได้ลงกับ CPU ที่แรง ลงกับแรมที่เยอะนะครับ แล้วก็ลงกับจอดีๆ ได้ครบเลยนะ งบ เจ็ดหมื่น นะครับ เพราะว่าในตอนนี้ตลาดอะที่ราคามันมันแพงอะส่วนมากแล้วจะเป็นที่การ์ดจอ การ์ดจอราคามันมันแพงโอเวอร์นะครับ แต่ว่าในเรื่องของงานตัดต่อเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยได้ใช้การ์ดจอเป็นหลัก ส่วนมากจะใช้ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ ซี พี ยู กับ แรม เป็นหลักในเรื่องของการตัดต่อไม่นับเรื่อง Preview นะ เพราะว่าปกติ Preview เนี่ยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ Editor ส่วนมากแล้ว Preview นะครับจะไม่เปิดความชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากแล้วจะเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณประมาณนี้นะครับ เพราะว่า Preview ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันเพียงพอต่อการที่เราแบบเราเห็น detail เห็น layer ละ เพราะว่า Editor เนี่ยเขาต้องใช้แรมเยอะนะครับ ใช้แรมเยอะเพราะต้องเปิดหลายโปรแกรม เปิดหาโหลด Insert หาโหลดนั่นนี่นะครับ แล้วก็ใช้ ซี พี ยู เยอะนะครับในการที่จะใช้ในงานตัดต่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคอมใหญ่เนี่ยมันสามารถเลือกสเปคตามที่เราต้องการได้ บางคนไปเน้น เอส เอส ดี บางคนไปเน้นแรม บางคนไปเน้น ซี พี ยู มันเลือก custom ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น macbook นะครับ เป็น macbook เนี่ยมัน custom ได้แค่อย่างเดียวคือ แรมกับ Storage นะครับ อ่ะสองอย่าง ซึ่งการ custom ทีหนึ่งอ่ะแม่งโคตรแพงนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าง custom แรมจาก แปด เป็น สิบหก เนี่ย คือคุณสามารถเผลอๆอาจจะใส่แรม สามสิบสอง กิกในคอมก็ได้นะครับ คือมันมันแพงนะครับ มันแพง แล้วเราไม่ได้ต้องการการเคลื่อนที่ขนาดนั้นนะครับ ใน Editor เนาะ สายงานทำงานหนักเนี่ย เราต้องการที่จะแบบเนี่ย workflow เป็น station ตั้งคอมไว้แล้วก็ตัดต่อยาวๆ นั่งยาวๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย ส่วนตัวถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมอะผมจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับ แล้วก็ด้วยณปัจจุบันอะถ้าพูดถึงว่าอะคุณสำหรับน้องๆเนาะสำหรับน้องๆอาจจะรับงานฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย น้องๆอาจจะเรียนออนไลน์ไปด้วยเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราทำงานสาย editor ผมว่าซื้อคอมมาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไงก็เรียนอยู่บ้านอยู่แล้วไงนะครับก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าอันนี้มันแล้วแต่ แล้วแต่ตัวบุคคลจริงๆ บางคนที่เป็น editor ใช้ macbook ก็มีเยอะแยะถมเถไปนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าส่วนตัวถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อคอมดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องการเคลื่อนที่แล้วก็สามารถเลือกสเปคได้เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วทีนี้ถามว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเอามา วี เอส กันล่ะ ระหว่าง m วัน Max นะครับกับคอมประกอบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ถ้าเอามาตัดต่อวิดีโอนะครับทำกราฟง graphic design Export Export เนี่ยนะครับ อันไหนมันจะเร็วกว่ากันนะครับ ผมก็คงจะต้องตอบว่าคอมพิวเตอร์เร็วกว่านะนะครับ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงความเร็วเนี่ยคอมพิวเตอร์อย่างที่ผมบอกว่ามันยืดหยุ่นได้มันจัดสเปคได้ ถ้าจะเอาแบบ render งานนะครับแบบคลิป สามสิบ นาทีเงี้ยแล้วเอามา render สู้กันอะถ้าเป็นผมอะผมก็ต้องจัดสเปคคอมที่มัน render เร็วที่สุดนึกออกไหมเออหรือถ้าแบบว่าอะเรื่องของการโอนถ่ายไฟล์อะไรเงี้ยผมก็ต้องจัดคอมพิวเตอร์ที่มันโอนถ่ายไฟล์ได้เร็วที่สุดนะที่ผมบอกว่าเอ้ยมันคอมพิวเตอร์มันยืดหยุ่นได้มันเหมือนแบบมันเหมือนนักมวยที่แบบสามารถแบบว่าเลือกนวมได้อะไรเงี้ยนึกออกปะมึงจะเอานวมแบบนวมเหล็กมึงมึงจะเอานวมแบบนิ่มๆนวมคล่องแคล่วอะไรเงี้ยคือมันมันเลือกได้แต่อย่างแบบ m วัน Pro m วัน Max เงี้ย macbook เงี้ยมันมันเลือกไม่ค่อยได้ ถ้าตามงบจำกัดมันเลือกไม่ค่อยได้ อย่างแรมอย่างเงี้ยโอ้โหเพิ่มทีนึงก็ราคาหลายพันนะครับแรมของ macbook นะครับแล้วแบบ Storage ก็ได้น้อยกว่าด้วยอ่าในเรื่องของ Storage ก็สำคัญนะครับ Storage เริ่มต้นของ M1 Pro กับ M1 Max สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้าเป็นคอมเนี่ยหนึ่งเท สองเทว่ากันไปแล้วแต่นะครับ เอส เอส ดี หนึ่งเทเนี่ยราคาก็ยังถูกกว่านะครับยังราคาถูกกว่า M1 Pro M1 Max นะครับคือเรื่องของ Storage เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญในเรื่องของงาน Editor นะครับงานที่มันเป็นสายงานหนักเพราะว่ามันต้องใช้ความจุค่อนข้างเยอะนะครับบาง production นะครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เนาะเราไปรับงานตัดต่อจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นช่องที่ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพมากๆเนี่ยเขาอาจจะใช้กล้องที่มี bitrate ค่อนข้างสูงแล้วเวลาถ่ายมาเนี่ยเขาอาจจะมีไฟล์เป็นหลักสิบกิกนะครับเผลอๆบางทีเป็นร้อยกิกก็มีนะครับผมซึ่งในเรื่องของ storage ตรงนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็จะยืดหยุ่นกว่านะครับแล้วก็จะตอบโจทย์มากกว่านั่นเองซึ่งถ้าเอามา render เทียบกันเนี่ยผมมองว่ามันเทียบกันไม่ได้อย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยคอมพิวเตอร์มันยืดหยุ่นได้แล้วพอเราปรับสเปคคอมพิวเตอร์เนี่ยคนก็จะแบบว่าเฮ้ยโหโกงไปเปล่าโหนี่เอาเปรียบ macbook อะดิก็ก็มันจัดสเปคแบบเปลี่ยนได้ตลอดอะตามสไตล์ของคนใช้นึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องถามตัวเราเองครับจริงๆปัจจัยหลักเนี่ยมันไม่อยู่ที่อุปกรณ์นะปัจจัยหลักอะอยู่ที่ตัวเราเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้อะไรนะครับเราถึงจะเลือกได้ว่าเราจะซื้ออุปกรณ์อะไรนึกออกไหมไม่ใช่ว่าอย่างหนึ่งดีแล้วมันจะดีสำหรับทุกคนนะครับมันอยู่ที่คนเนาะบางคนเนี่ยสบายใจที่จะใช้ macbook นะครับเขาก็ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาเลือกคอมพิวเตอร์หรือบางคนสบายใจคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมาเลือก macbook นะครับคือมันแล้วแต่เรื่องของความสบายใจของคนนะครับแต่ว่าข้อเสียทั้งสองตัวนี้มันก็มีเหมือนกันนะครับข้อเสียอย่างแรกของ macbook เลยคือหนึ่งมันไม่จบแค่ซื้อเครื่องนะครับคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์แยกอย่างเช่น dongle นะครับ dongle ก็คือพวกที่ใส่ ยู เอส บี เพิ่มนะครับใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ เพิ่มอะไรเงี้ยพวกตัวหัวแปลงต่างๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าตัว M1 Pro หรือ M1 Max จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้พอร์ต Type C มาให้นะครับหรือว่าพอร์ตใส่ card reader มาให้เนี่ยแต่มันก็ยังขาดเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี นะครับต่างๆอยู่ซึ่งยังไงคุณก็จะต้องซื้อ dongle เผื่อไว้นะครับสองคือในเรื่องของเมาส์นะครับเมาส์อย่างเงี้ยคุณก็จะต้องแบบถ้าจะใช้ Ecosystem ของเขาให้เต็มประสิทธิภาพก็ต้องซื้อ Magic Mouse ราคาก็ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับแล้วก็เรื่องของเคสนะครับเรื่องของฟิล์มหน้าจออะไรเงี้ยคือคุณต้องซื้อมานะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยุ่งยากไปหมดแล้วก็ในเรื่องของการ connection อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยการจะถ่ายโอนไฟล์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับถ่ายโอนไฟล์เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราเอาเข้า Google Drive นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณทำงานเนาะแล้วคุณทำงานกับแผนกกราฟิกแผนกแบบ ซี จี อะไรเงี้ยนะครับแล้วเวลาโอนถ่ายไฟล์ผ่าน external ผ่าน เอส เอส ดี อย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะไม่สามารถเอาจากโน้ตบุ๊กมาใส่ macbook ได้ผมเคยพูดไปแล้วเนาะว่าเอ้ยไฟล์จากโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้กับ macbook ได้นะผ่าน Flash Drive ผ่าน external ผ่าน เอส เอส ดี เนี่ยตรงนี้มันใช้ไม่ได้นะครับคือมันจะต้อง format ก่อนทุกครั้ง นะครับ มันก็ต้องเหลือแค่อะไร เหลือแค่ออนไลน์ เหลือแค่ Google Drive อะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากนึกออกปะถ้าเกิดว่าคุณใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าถ่ายโอนไฟล์ก็เนี่ยเสียบ เอ เอส ดี เสียบ external ก็จบอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็จะมีข้อจำกัดในตรงนี้อยู่ ซึ่งคุณก็ต้องรับตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรับตรงนี้ได้ก็ชิลนะครับ ส่วนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีข้อเสีย คอมพิวเตอร์เผลอๆข้อเสียเยอะด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องซื้ออุปกรณ์เยอะนะครับ จอ เคส เมาส์ คีย์บอร์ด อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งอุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ สองคือในเรื่องของการเคลื่อนที่ มันเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเค มันก็เคลื่อนที่ได้ ไม่ได้บอกว่าเคลื่อนที่ไม่ได้นะ แต่มันเคลื่อนที่ยากนะครับ อย่างเช่นคุณจะเอาไปทำงาน outdoor เอาไปทำงานแบบตาม station อื่นอะไรเงี้ย คุณก็ต้องยกเคสไป ยก คีย์บอร์ดไป ยกเมาส์ไปนะครับ ยกจอไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ บางคนก็ไม่มีรถยนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็เคลื่อนที่ลำบากอะไรเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์นะครับ ในสาย editor สายเคลื่อนที่มาเยอะแล้วนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นบลูทูธเป็น wireless ละ เมาส์ก็บลูทูธ wireless หูฟังก็บลูทูธ wireless กันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่จอนะครับที่ยังมีสายอยู่ ซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกนะ จอแบบไม่มีสายเนี่ยเขาจะเขาจะเชื่อมต่อผ่านยังไง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มมีแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนที่มันแบบจะมา mass ในเมืองไทยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของแบบงบอะไรเงี้ย คือ เจ็ดหมื่น เนี่ย คือ คือถ้าการ์ดจอมันมันไม่ราคาพุ่งอ่ะ ผมบอกเลยว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยน่าซื้อกว่า macbook เยอะเลยนะ แต่แบบด้วยความที่เออการ์ดจอมันราคาพุ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้ความน่าใช้ของคอมพิวเตอร์มันน้อยลงนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า Editor สายงานเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้การ์ดจอ ถึงแม้มันจะใช้การ์ดจอช่วยในการ render ได้ แต่ส่วนมากก็ต้องไปอยู่ที่ ซี พี ยู อยู่ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจออะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อจอที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงหน่อย ต้องซื้อตัว calibrate จอมาด้วย ถ้าเกิดว่าสายงานคุณมีการแบบ colorist มีการเกรดสีอะไรเงี้ยที่ต้องการสีตรงเนี่ย ต่อให้จอแพงแค่ไหนนะ คุณซื้อจอมานะ คุณก็ต้อง calibrate นะ อันนี้คือเป็น trick เล็กๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะซื้อจอไม่ใช่ว่าเฮ้ยจอกู สามหมื่น สี่หมื่น กูไม่ต้อง calibrate เลย ไม่ใช่นะครับ คือคุณซื้อจอมาคุณต้อง calibrate นะ ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสต้องการสีตรงมากๆเนี่ย คุณต้องเอามา calibrate เสมอนะครับ ซึ่งเอ่อเกรดเนี่ยจอ สามสี่ หมื่นเนี่ย ผมว่าเกรดนะ ยังสู้ตัว m one Pro กับ m one Max ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นอานิสงส์ของตัว macbook รุ่นท็อปแหละ คือมันเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยคือมันมันสวยอยู่แล้ว ใครที่เคยใช้ Mac จะรู้ดีนะครับ จอมันสวยมากนะครับ สิ่งเดียวที่จอแยกเนี่ยมันจะได้เปรียบก็คือในเรื่องของขนาดนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบสาม นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ สิบเจ็ด ไม่น่าจะใช้นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทุกวันนี้อย่างต่ำก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ที่จะแบบซื้อจอมาแล้วเอามาใช้งานในเรื่องของการตัดต่อนะครับ ซึ่งก็ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ศึกษาตัวเราเองก่อน ดูตัวเราเองว่าเราเนี่ยทำงานยังไง นะครับ ถ้าเกิดคุณรวยคุณก็ซื้อทั้งคอมทั้ง macbook ไปเลย <laughs> นะครับจบๆดีเนาะคือก็มีทั้งเคลื่อนที่แล้วก็มีทั้ง station ด้วยนะครับกลมๆก็ประมาณแสนสี่แสนห้านะครับ ก็ถ้าคุณมีเงินคุณก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องเลือก คุณก็ต้องดูว่าตัวเองอยากได้เคลื่อนที่หรืออยากได้ตั้งโต๊ะนะครับ เล่นเกมด้วย ถ้าเล่นเกมคือแบบว่ามีคนถามเยอะมากว่า ตอนแรกอ่ะบอกว่าเอ้ยจะเอาแบบสเปคนี้นะอะไรเงี้ยเออทำงานอย่างนี้อย่างนี้เราก็แนะนำไปเออ macbook สิใช้เออ Mac โอ เอส สิพอมาตอบตอนสุดท้ายว่าพี่แต่หนูก็มีเล่นเกมด้วยนะไป Windows เลยจ้าคือแบบว่าถ้ามีคำว่าเล่นเกมเข้ามาด้วยนะไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนถ้ามีคำว่าเล่นเกมเข้ามาด้วยยังไงก็ต้องไป Windows นะครับก็ต้องไปคอมประกอบหรือว่าไม่ก็ไปโน้ตบุ๊กอ่ะอีกเรื่องนึงอ่ะนะครับคือมันก็ต้องประมาณนั้นอยู่แล้วนะถ้าเล่นเกมนะครับแต่ว่าถ้าไม่เล่นเกมเลยอ่าโอเคเราก็สามารถ weight น้ำหนักได้ว่าระหว่าง macbook กับระหว่างคอมพิวเตอร์จะเอาตัวไหนนะครับผมก็ศึกษาตัวเองก่อนนะครับศึกษาตัวเองค่อยๆใจเย็นๆนะครับคือรู้ว่าเงินในมืออ่ะเงินในบัญชีมันอยากโอนอ่ะมันอยากได้ของใหม่แต่ใจเย็นๆนะครับค่อยๆศึกษาตัวเองว่าสายงานตัวเองตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยออกนอกสถานที่เท่าไหร่ทำงานอยู่บ้านเท่าไหร่แล้วก็สายงานของเราเป็นแบบไหนงานหนักงานเบาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปดูหลายๆเจ้าประกอบการตัดสินใจการซื้ออาจจะดูในเรื่องของทัศนคติในการเลือกจากช่องผมแต่ไปดูเรื่องของการรีวิว m วัน Pro รีวิวคอมพิวเตอร์งบ เจ็ดหมื่น จากช่องอื่นๆนะครับแล้วเอามารวมกันแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่รู้จะบอกไงคือผมก็ทำให้ท่านผู้ชมได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเออผมก็ไม่มีเงินด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ด้วยก็คงจะถ่ายทอดได้แค่ในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของการเลือกว่าจะเลือกตัวไหนตามแบบประสบการณ์ที่ผมได้ใช้งานมานะครับก็ขอไปทุกท่านด้วยในเรื่องของความไม่สะดวกในตรงนี้นะครับแต่ก็ยังพูดซ้ำอยู่นะครับใครที่อยากจะสปอนนะฮะเข้ามาเลยนะครับผมคือเราเปิดรับแบบสามร้อยหกสิบห้าวันนะตอนนี้ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครมีปัญหาอะไรเนาะอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ inbox มาทางแฟนเพจได้หรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับน้องๆก็อาจจะบอกว่าพี่ inbox Facebook ส่วนตัวทำไมไม่ทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวให้ไปหาเองนะครับ <laughs> คือถ้าคือจริงๆตอบในเพจอะผมก็ตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากเร่งด่วนจริงๆอะอยากถามจริงๆแล้วผมตอบไวก็ต้อง Facebook ส่วนตัวแต่ผมไม่แจกนะครับก็ไปหากันเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคือแม่งเป็นช่องที่เบียวมากเลยไม่ทิ้ง contact ไว้ก็ทิ้ง contact เพจไว้แล้วก็ทักเพจมาก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้หรือว่าจะทักมาทางแฟนเพจของเราได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ครับก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสิ่งที่พูดไปในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานแล้วก็ความคิดของผมเท่านั้นนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ